ความสนใจในด้านที่เรื่องของการขายฝากนะครับ ก็อยากได้ความรู้หลักๆก็ ดูใน YouTube นะครับ ก็ Land for Loan นะครับ ทางวิทยากรคุณแพรินนะครับ ก็อธิบายในส่วนของจุดที่สงสัยไปก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วก็เคลียร์ไม่ผิดหวังครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่อตีโต้นะครับ ก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับ ก็ เพิ่งจะมาศึกษาแล้วก็สนใจก็หลักๆก็ ดูใน YouTube นะครับ ก็ Land for Loan นะครับ มี ความสนใจในด้านที่เรื่องของการขายฝากนะครับ ก็อยากได้ความรู้นะครับ ก็ไปเห็น คอร์สในส่วนของเสือนอนกินมาก็หลายรุ่นแล้วนะครับ ก็ติดตามแต่ จังหวะเวลาโอกาสก็ไม่ไม่ตรงกันทีนี้ก็ก็เลยลงทะเบียนมามาเรียนนะครับ เพื่อที่จะได้ความรู้นะครับ ก็เรื่องของตอนนี้นะครับ ก็เรื่องของการคิดภาษีเรื่องของการ ดูเอกสารนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตอนนี้แล้วก็ เรื่องของ หัวข้อทริคต่างๆนะครับ ทางวิทยากรคุณแพรินนะครับ ก็อธิบายในส่วนของจุดที่สงสัยไปก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วก็เคลียร์ไปไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็ ในส่วนของตรงนี้ก็เนื้อหาก็โอเคครับ ก็โอเคครับ แบบมีส่วนร่วมทุกคนทั้งวิทยากรแล้วก็คนที่เข้าเรียนครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ แนะนำมานะครับ ก็ ไม่ผิดหวังครับสามคำเลยนะครับ ไม่ผิดหวัง เพราะว่าผู้วิทยากรคุณแพรินก็คือทั้งประสบการณ์ตรงทั้งเรื่องของ การให้คำแนะนำการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็ยก case study จริงนะครับที่อธิบายให้เห็นภาพนะครับ มาแนะนำในคลาสครับ ไม่ผิดหวังครับ ครับ